สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ วันนี้เปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ กับกดชานะคะ วันนี้ก็ ดูลุคนี้นะคะ เสื้อผ้าหน้าผม <laughs> จะบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ คืออาบไปแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้นอนต้องอาบก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะกดชาก็ เติมพลังงานดีๆแล้วนะคะ เป็นพลังงานบวกๆนะคะ มาให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้รับฟังกันนะคะ วันนี้เปิดไพ่ดูดวงนะคะ ช่องกดชาพีนี้นะคะ เป็นพลังงานบอกเลยค่ะว่าปังมากเลยนะคะ แล้วกดชานะคะก็นำไพ่สำรับนี้มานะคะ คือไพ่ก็อยากจะสื่อจิตไว้นะคะ จริงๆอะกดชาก็มีไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ แต่ทีเนี้ยพลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานน่าจะดีที่สุดนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายดวงวันนี้นะคะ อันนี้นะคะกดชาก็แบ่งไพ่สับไพ่เลยเรียบร้อยนะคะ คือล้างไพ่ก่อนนะคะ กดชาก็ได้เป็นไพ่ อันนี้ขอปิดนิดนึงนะคะ เป็น The Sun นะคะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ ไพ่วันนี้นะคะ อยากสื่อว่า เป็นพลังงานที่ความสดใส กำลังจะกลับมา ความสำเร็จกำลังจะกลับมานะคะ หากคุณมีการปรึกษาหารือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีแฟนแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ยังโสดนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นภาพโดยรวมนะคะ สิ่งที่ไม่ดีที่มันมืดมิดนะคะ หรือว่ามันคุณข้องหมองใจนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณได้เปิดใจคุยกันแล้วนะคะ คุณก็จะเกิดไพ่เดอะซันนี้ขึ้นมาค่ะ นะคะ นี่นะคะ เป็นพลังงานนี้นะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ ความมืดมน ความมืดมิด มันก็จะหายไปนะคะ ขอเพียงเปิดใจคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะ เพื่อการวางแผนที่ดีในอนาคตตามมาของคุณและเขานะคะ อันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ แล้วเรามาดูไพ่อันอื่นประกอบนะคะ ว่าวันนี้นะคะ พลังงานของใครกันบ้างนะคะ ที่มาดูรับฟังช่องกดชาพีนะคะ ค่ะ แล้วไพ่ใบแรกนะคะ ที่กดชาจับได้นะคะ ก็เป็นไพ่8ไม้เท้านี้นะคะ Ace of Wands นะคะ ไพ่8ไม้เท้านี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบกระทันหันฉับพลันนะคะ แต่ว่าเราสามารถดูไพ่ใบอื่นประกอบนะคะ มันเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะกดชานะบอกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ การงานนะคะ งานแบบมีความแบบเร่งด่วนนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณรอคอยนะคะ ในส่วนของการติดต่องานดีลงานไว้ หรือมี โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ต้องการที่จะ เขาเรียกว่าโชว์ผลงานนะคะ คุณก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหรือว่าคุณรอในการติดต่อของผลงานนั้นๆ หรือว่าโปรเจกต์นั้นๆกลับมานะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารที่ฉับไวมากเลยนะคะ อาจจะประมาณเร็วๆนี้นะคะ ก็อาจจะประมาณ สัก สัปดาห์หนึ่งนะคะ อาจจะเป็น 8 วัน สัปดาห์หนึ่งหรือ 8 วันนะคะ หรือถ้าหากว่าช้ากว่านั้นก็อาจจะเป็น 1 เดือนนะคะ มันแปลได้อีกนะคะ ถ้าช้าไปกว่านั้นนะคะ ก็ 8 เดือนประมาณนั้นนะคะ อาจจะไม่เกินถึง 8 เดือนนะคะ ช่วงประมาณวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 30 พฤศจิกายนนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันรวดเร็วฉับพลันนะคะ กับไพ่ไม้เท้าอันนี้นะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็บ่งบอกว่ามันจะมีการ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ในรูปแบบฟลุกๆแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยนะคะสำหรับคนที่ห่างหายกันไปนะคะ อันนี้กดชาพูดถึงว่าคนที่เขาแบบไม่ได้ติดต่อกับคุณ หรือว่า เคยแบบห่างๆกันไป หรือว่าเคยชอบพอกันมีประเด็นกันอะไรต่างๆก็ตามนะคะ เขานะคะจะติดต่อกลับมานะคะ หาคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่า มันจะมี เขาเรียกว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ Six of Cups นะคะ มันเป็น ความนึกคิดนะคะ คิดถึงวันเวลาเก่าๆนะคะ คิดถึง การเขาเรียกอะไรคะ ที่เคย ได้รับสิ่งดีๆต่อกัน การพูดจาคุยเจรจานะคะ อันนี้กฎชาก็พูดโดยรวมนะคะ คนเก่าๆอาจจะ มันอันนี้ก็แล้วแต่บางบริบทของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะมีในส่วนของไพ่ใบนี้ค่ะ ว่ามี ใครคนหนึ่งนะคะ คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ในส่วนของไม้เท้าอันนี้นะคะ แล้วมันจะมีพลังงานนะคะ ของใครคนหนึ่งนะคะที่ นะคะ นึกถึงคุณนะคะนึกถึงคุณหรือว่าคิดถึงคุณนะคะ นี่นะคะเป็นราชาถือเหรียญนะคะ King of Pentacles นี้นะคะ ค่ะแล้วก็ที่กดชาบอกไปนะคะว่ามันจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะมาหาคุณนะคะถ้าหากว่าเป็นเรื่องการงานนะคะหรือว่า เป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรักนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะอย่างรวดเร็วฉับพลันนะคะและคนคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่นำพาข่าวสารนั้นมานะคะด้วยไพ่ King of Pentacles นะคะราชาถือเหรียญนะคะคนคนนี้นะคะมีความ เขาเรียกว่ามั่นคงนะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็คือผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ คนนี้นะคะมีความคิดที่ รอบคอบนะคะแต่ว่าความคิดเขาคนนี้นะคะจะมีความที่ ดื้อในตัวเองนะคะ หมายถึงว่าคุณคนนี้มีความดื้อในตัวเองคือเขาจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ที่ดื้อค่ะเขาชอบใช้ความคิดของตัวเองอะค่ะ เป็นใหญ่นะคะ แล้วแต่ว่าฐานะการเงินของเขาอะค่ะมั่นคงแน่นอนนะคะไม่โกชาไม่รู้ว่าคุณดีลกับคนนี้อยู่หรือเปล่านะคะฐานะการเงินเขาเนี่ยมั่นคงและก็ เป็นคนแบบเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะเรียกได้แบบว่า พรั่งพร้อมนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ อาจจะดูนิ่งแต่ว่าไม่ใช่คนหยิ่งนะคะเขาจะดูนิ่งในสายตาของคนหลายๆคนนะคะแต่ว่านิ่งในที่นี้คือไม่ใช่ว่าจะนิ่งตลอดนะคะบางทีเขาก็มีมุกตลกมันแล้วแต่อารมณ์ของเขาอะนะคะบางทีเขาก็มีมุกตลกบางทีถ้าเขานิ่งเนี่ยเขาก็จะไม่พูดนะคะเขาก็จะเป็นคนเฉยๆนะคะในสไตล์ของเขานะคะ อันนี้ก็ชอบบอกถึงลักษณะของราชาถือเหรียญคนนี้นะคะ แล้วก็ คนนี้นะคะเป็นชาวธาตุดินได้ธาตุลมได้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาคิดอย่างไรนะคะ เขาจะเป็นคนที่ มองอนาคตการไกลนะคะแล้วก็ชอบความรักยาวๆนะคะไม่ได้ชอบแบบว่าปุ๊บปั๊บฉับพลันแล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะเพราะว่า เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะความรักเนี่ยของเขาอะจะต้องดูกันยาวๆนะคะเพื่อเขาที่จะไม่ต้องเจ็บช้ำหรือว่าเสียใจนะคะกับคุณคนนี้นะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่เอาใจใส่นะคะคนที่เขารักด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณเจอคนนี้หรือว่าคุณกำลังดิวอยู่นะคะคุณก็สามารถ รู้ได้เลยว่าถ้าเวลาเขา ว่างจากงานนะคะเขาก็จะดูแลคุณเขาจะถามไถ่คุณเขาจะเอาอกเอาใจคุณอย่างดีเลยนะคะกับราชาถือเหรียญคนนี้นะคะ แล้วก็ความรักของเขานี้นะคะต้องเป็นความรักที่จับต้องได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารักแบบอย่างที่กชากล่าวไปเมื่อกี้นะคะประเดี๋ยวประดาวชั่วครู่ชั่วยามนี้ไม่ใช่คุณคนนี้แน่นอนเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มั่นคงดูนิ่งๆนะคะ บางทีก็ไม่ได้หวือหวาอะไรในความรักนะคะเหมือนกับว่าไม่ใช่คนหวานหรือว่าโรแมนติกนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ถามว่าชอบคุณไหมชอบคุณนะคะชอบมากแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่แต่การแสดงออกของเขาอะจะดูจากการกระทำเป็นหลักนะคะคนนี้นะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยอยากที่จะพัฒนาความ สัมพันธ์กับคุณนะคะถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะกับคุณคนนี้นะคะกชาก็ไม่รู้ว่าคุณได้ดีลกับคนคนนี้ไว้หรือเปล่าแต่อนาคตนะคะคุณจะได้แต่งงานกับเขาแน่นอนนะคะตามคำทำนายจากไพ่นะคะ เพราะว่า เขาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะในนี้กชาเสริมนิดนึงนะจริงๆแล้วนะคะเวลาที่เขานิ่งกับคุณนะคะเขาอาจจะทำงานยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับคุณใช่ไหมคะแต่ละ ความนิ่งของเขาอ่ะมันก็ ทำให้คุณอาจจะว่าดูน่าเบื่อนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ เขานิ่งนะคะคุณก็สามารถทักเขาไปได้นะคะว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสบายดีไหมนะคะเพราะยังไงคุณคนนี้ค่ะก็เป็นคนที่ถ้าเขารักคุณชอบคุณจริงๆนะคะยังไงคุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะและเขาก็รอการติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ใบต่อมานะคะว่าเป็นไพ่อะไรนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ Six of Cups นะคะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงว่าเป็นไพ่ของความคิดถึงอะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะมันย้อนกลับมาในความคิดนะคะก็ แน่นอนนะคะคุณคนนี้นะคะก็น่าจะ กำลังนึกถึงคุณนะคะแล้วก็เขากำลังนึกถึงอดีตนะคะที่ มีคุณนะคะพูดคุยกันนะคะแล้วก็เติมความสุขให้กันนะคะสำหรับบางคู่นะคะแล้วก็ เหมือนกับว่า นึกถึงอดีตเก่าๆเนี่ยมันก็ตีไปได้หลายรูปแบบด้วยนะคะมันหมายถึงว่าการกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนเคยเหมือนครอบครัวเดียวกันมาก่อนอาจจะเป็นคู่รักจากอดีตชาตินะคะที่มาพบเจอกันในชาติปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้อีกนะคะเคสหนึ่งนะคะแล้วก็ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ นึกถึงนะคะวันเก่าๆห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะคุณอาจจะเคยมอบสิ่งดีๆหรือว่ามีมอบของขวัญหรือว่าสิ่งของอะไรให้เขาอะนะคะแน่นอนนะคะคุณคนนี้เขายังเก็บของของคุณไว้นะคะเขาไม่ได้เคยเอาไปทิ้งเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณเคยมอบให้เขาอะนะคะด้วยใจที่อัน บริสุทธิ์ของคุณเนี่ยนะคะเขายังเก็บสิ่งของของคุณเอาไว้ทุกชิ้นเลยนะคะเขาไม่เคยเอาไปทิ้งเหมือนกับว่าเป็นการมองต่างหน้าค่ะว่าเนี่ยของของคุณเนี่ยมันดูมีราคามีค่า ต่อจิตใจเขาอะนะคะเขาก็ยังเก็บไว้นะคะ บางเคสนะคะ คุณอาจจะโทษนะคุณอาจจะมอบขนมนะคะแล้วมันใส่กล่องใส่กระป๋องอะไรนี้ใช่ไหมคะแพ็กเกจอะค่ะเขาก็ยังเก็บ ไอตัวแพ็กเกจตัวนั้นไว้อะค่ะเป็น รูปกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไว้แบบเวลาดูคิดถึงคุณนะคะหรือไม่ก็ถ้าเขาอะคิดถึงคุณเขาก็อาจจะ มีรูปภาพคุณอยู่ในมือถือหรือว่าสื่อต่างๆที่เขาสามารถดูได้นะคะถ้าหากว่าคุณโพสต์อะไรเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถสื่อ ดูช่องทางของคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะมันก็ไปได้หลายรูปแบบนะคะแล้ว ถ้าหากว่า คนใดคนหนึ่งนะคะถ้าหากว่ากลับกันนะคะถ้าหากว่าเขาอะมอบสิ่งของอะไรให้กับคุณนะคะ ก็ พี่ไพ่อะนะคะไพ่สำหรับนี้นะคะก็อยากจะแนะนำว่า ให้คุณน่ะ มอบสิ่งดีๆหมายถึงว่าเติมความรู้สึกดีๆกับเขาคือเป็นการขอบคุณด้วยใจนะคะในการที่เขาห่วงใยคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับนะคะก็ให้แสดงความมีน้ำใจในการขอบคุณแล้วก็ลึกซึ้งนะคะตรงนี้นะคะ เพื่อว่า คือแสดงความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะในการทั้งให้แล้วก็ทั้งรับนะคะเพื่อที่ว่ามันจะเป็นการสายสัมพันธ์อันนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะพี่ไพ่ก็บอกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ Ten of Swords เลยนะคะ10ดาบเลยนะคะ ความหมายมันก็เหมือนกับเนาะ นิดนึงนะคะเดี๋ยวโค้ชชาจะมาขยายให้นะคะ แล้วก็ไพ่ Ten of Swords เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นไพ่ของความคิดนะคะซึ่งคุณคนนี้นะคะอาจจะมีความคิดที่ รู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยนะคะอาจจะมี ความคิดที่ไม่ได้ลงรอยกันนะคะหรือว่ามีความคิดที่ผิดพลาดกันนะคะที่ มันจะมีบางเรื่องบางบริบทนะคะเพราะว่าต่างอันนี้มันเป็น random นะคะกดชาก็ขอพูดรวมๆนะคะมันจะมีเป็นบางช่วงบางตอนบางบริบทนะคะที่คุณและเขาเนี่ยมีเรื่องที่ผิดใจกันนะคะไม่เข้าใจกันนะคะหรือบางเคสนะคะก็มีเรื่องให้เขาต้อง หนักอกหนักใจกัดกลุ่มนะคะมันเหมือนความรู้สึกเขาเนี่ยนะคะ ต้องพังทลายลงมานะคะแล้วก็มีความที่ว่ามันเป็นบาดแผลในหัวใจของเขาอะนะคะมันซ่อนความเจ็บปวดลึกๆของเขาอะนะคะเดี๋ยวกชาขอขยายนิดนึงเนาะว่า ความเจ็บปวดของเขาเนี่ยค่ะไพ่ Ten of Swords นะคะ ขอขยายนิดนึงนะคะว่าความเจ็บปวดของเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะความเจ็บปวดของเขานะคะ ขอขยายนิดนึงนะคะ ว่าความเจ็บปวดของเขาเนี่ยเป็นเช่นไรหรือว่าอย่างไรนะคะ ที่เขาเป็นอยู่นะคะ อ๋อรู้ละ รู้ละรู้ละ เขาเนี่ยสี่เหรียญมันเป็นการหวงแหนอยู่นะ คือจริงๆแล้วอ่ะคุณคนนี้เขาก็ชอบคุณมากนะคะแล้วก็มีใจให้คุณมากนะเขายังเก็บ คุณไว้ในใจเขายังมีคุณอยู่ นะคะทุกวันนี้เขายังมีความรู้สึกหวงแหนคุณอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปนะคะก็เป็น King of Cups นะคะก็เป็นราชาถือถ้วยนะคะบ่งบอกว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะสามธาตุนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกนะคะ ด้วยเหตุผลมาก่อนนะคะหรือว่ามองโลกตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าคนเพ้อฝัน นะคะไม่ใช่ว่าความเพ้อฝันมาก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะ ควบคุมตัวเองได้นะคะแล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่า สามารถที่จะเป็นผู้นำคนได้ด้วยนะคะไพ่บทสรุปนี้นะคะก็บอกดีอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับของกชาได้อีกแล้วขอปิดก่อน The Sun ค่ะ ความสดใสนะคะ ความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ก็จะกลับมานะคะ สู่คุณนะคะ หากคุณนะคะมีบริบทนะคะ ที่ดีนะคะ แล้วก็แน่นอนที่กชาพูดออกไปนะคะ ความสดใสของคุณ ความน่ารัก อะไรที่มันขุ่นข้องหมองมัว หรือว่ามันมีเหมือนกับเมฆหมอกมาบดบังใช่ไหมคะ เหมือนฝนจะตกเนี่ย ท้องฟ้ามันก็ยังสดใสอยู่เสมอนะคะ ค่ะ วันนี้คลิป random ของกชาก็จบไปแล้วนะคะ รู้สึกจะง่วงนอนละ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มค่ะ ที่กชาทำคลิปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ ดูได้ตลอดนะคะ มันก็ไม่ได้มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆผ่านมารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้เป็นพลังงานบวกๆนะคะ แล้วไพ่เล่าเรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ลองติดตามดูนะคะ ในช่องกดชาพีนะคะ วันนี้อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะคะ กดชาก็ต้องขอประทานโทษ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย บางพลังงานเนี่ยค่ะ ก็เขาก็ มันก็ เขาก็ไม่ได้ให้สื่อสารเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถพูดตามบริบทนะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะคะ เพราะว่าบางทีพูดไปก็กลัวจะติดแบรนด์นะคะ ก็ตามหน้าไพ่นะคะ ก็เป็นไพ่ที่โอเคนะคะ ถือว่า วันนี้ก็ดีนะคะ เป็นการเปิดพลังงาน ของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ คนที่มาชมช่องกดชาพีนะคะ ก็ไพ่เล่าเรื่องวันนี้ก็ ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อาจจะดูยาวนิดนึงนะคะ แล้วกดชาก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ มาบอกกล่าวกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ รอฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกช่องกดชาพีนะคะ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ขอให้ตื่นเช้ามานะคะ วันรุ่งขึ้นเนาะทำงานอย่างกระปี้กระเป๋านะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย